เฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นข่าวเนี่ยเพราะว่าใครไปเห็นที่อำเภอหรือเขตหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเพิ่งไปจดทะเบียนหย่าเนี่ยมัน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 เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะ
เนี่ย
เวียนหัวไปหมดพี่บุ๋มระวังกล้องมาแล้ว
อย่างนี้
เอ
งี้แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปที่
อ
งี้กัน
อ่า
งี้ อ่า
แหมเอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวมานี่ก่อน
คือ กล้องเดี๋ยวอุ้ยทุบตะกล้องดีไหมเนี่ย
หน้าตีจริงๆเลยตาแหนม
ตากล้องขา
ยังคงต้องตามกันต่อค่ะจากข่าวลือสุดร้อนแรงคู่รักดารายุค เก้าสิบ เตียงหักแถมเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังแฉแซบว่าฝ่ายชายควงสาวใหม่เปิดตัวแล้ว สาวคนนั้นเป็นไฮโซทำเอาคู่รักดาราหลายคู่นะคะถูกโยงเอี่ยวเพียบ ซึ่งก็มีหลายคู่ที่ออกมาสยบข่าวลือแล้วค่ะ งานนี้ล่าสุดในรายการตกมันบันเทิงก็ได้มีการเปิดประเด็นถึงเรื่องนี้ด้วย พร้อมวิเคราะห์คำใบ้ชุดใหม่ว่าคู่รักคู่นี้และมือที่สามนั้นเป็นใคร โดยทางรายการนะคะได้เปิดคำใบ้ชุดใหม่ว่าฝ่ายสามีหน้าหล่อเป็นทั้งนักแสดงนักร้องพิธีกรนายแบบมีรางวัลการันตีฝีมือ ส่วนภรรยาสวยหุ่นแซ่บชอบออกกำลังกายเป็นนักแสดงนักร้องนางแบบ โดยทั้งคู่นะคะมีลูกมากกว่าหนึ่งคนแต่งงานกันมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งได้เซ็นใบหย่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ยัง follow และก็คอมเมนต์ใน อินสตาแกรม กันปกติ ลดจากสถานะสามีภรรยา เป็นพ่อแม่ของลูกและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และสาเหตุที่ทำให้เลิกกัน เพราะว่ามือที่สามนั่นเองค่ะ ขณะที่เต็นท์พิธีกรยังเปิดเผยถึงมือที่สามว่าเป็นสาวอายุหลักสี่ต้นๆ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการมีคนรู้จักเยอะทั้งในและก็นอกวงการ เคยผ่านการแต่งงานกับไฮโซมาแล้ว ก่อนจะเลิกกันและมีลูกติดมาด้วย และยังไปเที่ยวด้วยกันมาอีกด้วย คือตรงนี้เหมือนกำลังจะกล่าวหาว่ามือที่สามไปเทียบกับฝ่ายชายมาแล้ว ทั้งนี้ในระหว่างที่เต้นนะคะพูดเรื่องมือที่สามบุ๋มปนัดดาอีกหนึ่งพิธีกรก็ได้มีการเขียนชื่ออะไรอยู่ จนเต้นทักนะคะทำเอาบุ๋มเนี่ยเลิกลักกลางรายการเล่นเอาหลายคนเนี่ยแห่ซูว่าแม่บุ๋มเนี่ยเขียนอะไรไว้ และหนึ่งในหลายคนจับตาคือคู่ของเจเจตลินกับปิ่นเกตมณีแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์อะไรเลยนะคะ ทางชาวเน็ตก็จับตามันมีช็อตหนึ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยสงสัยคือ อินสตาแกรม story ของปิ่นที่โพสต์คลิปคล้ายการ์ตูนแอนิเมชัน ด้านบุ๋มปนัดดานะคะก็ได้สรุปใจความการ์ตูนที่ปิ่นนะคะโพสต์ไว้ว่าฉันไม่ได้เสียใจแต่ฉันไม่มีความสุขเหมือนกันกลางวันฉันยังยิ้มได้แล้วก็ขำๆไปเรื่อยๆแต่พออยู่คนเดียวตอนกลางคืนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวฉันเองรู้สึกอย่างไรซึ่งทางบุ๋มปนัดดานะคะก็มองว่าเรื่องการโพสต์คนอื่นอาจจะมองว่าชอบอะไรก็มาโพสต์ไปเรื่อยแต่ไม่ใช่ทุกโพสต์หรอกที่เขาโพสต์ไปเรื่อยนอกจากนี้นะคะบุ๋มปนัดดาค่ะยังเผยอีกว่าทางชาวเน็ตขุดไปถึงบ้านของมือที่สามแล้วค่ะตอนนี้แต่เราก็อยากให้ใจเย็นๆอย่าไปบุกทัวร์ลงเขาเขาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมีการรวมตัวกันระหว่างสองครอบครัวทั้งนี้นะคะบุ๋มปนัดดาค่ะยังพูดถึงประเด็นที่ชาวเน็ตมองว่ามาบอกใบ้ทำไมทำให้คู่ที่เขาไม่ได้เลิกกันเดือดร้อนซึ่งมันก็จริงอย่างตอนข่าวบุ๋มตอนท้องก็ชัดมากแต่คราวนี้คือยุค เก้าสิบ คือเยอะมากจุดนี้ก็ต้องรอให้เขาออกมาเคลียร์กันเองเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้รู้กันค่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นข่าวเนี่ยเพราะว่า ใครไปเห็นที่อำเภอหรือเขตหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะ
เพราะ
เออ
สิ
ว่าเพิ่งไปจดทะเบียนหย่าเนี่ยมัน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 เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะ
เอางี้
สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันก่อนนานไหมเกินเดือนไหม เดี๋ยวต้องไปเช็คกันหน่อย
ทีนี้อีก
เขตไหนใครรู้บ้าง
อีกอีกอันหนึ่งที่บอกว่าคือนี้เวลาคนเราเลิกกันเนี่ยคู่รักดาราเลิกกันเนี่ยสิ่งแรกที่จะเจอคือ
เออ
unfollow ไอ จี
จ้ะ
อืม
แต่อันเนี้ยเขาเขียนกันมาเลยนะลดสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อและแม่ของลูกๆและตกลงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ทั้งคู่ยัง follow ไอ จี ของกันและกันและคอมเมนต์หากันเป็นปกติ
มีคำใบ้เพิ่มอีก สาเหตุอันนี้สำคัญถ้าเป็นไปตามจริงนี่แหม ช็อกอยู่เหมือนกันนะเขาบอกสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกันเนี่ยเพราะมีมือที่สาม สาวมือที่สามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยอายุหลักสี่ต้นๆเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักทั้งในและนอกวงการมากมายพี่บุ๋มเขียนอะไรครับ <laughs> เอาใหม่เออเป็นคนมีชื่อเสียงมีคนรู้จักทั้งในและนอกวงการมากมายเคยผ่านการแต่งงานกับไฮโซมาแล้ว ก่อนจะเลิกกันและมีลูกติดด้วย แล้วก็มีการไปทริปเที่ยวด้วยกันอีกด้วย
อืม
คือกำลังจะกล่าวหาว่ามือที่สามเนี่ยไปเที่ยวกับ ฝ่ายชายมาแล้ว
อ่า
เชื่อว่าหลายคนนะคะยังจับจ้องให้ทั้งเจปิ่นนะคะออกมาแถลงชี้แจงถึงเรื่องนี้ทาง TOP DARA นะคะยังคงพูดเสมอทุกคลิปว่าเราต้องรอฟังความจริงจากปากทั้งคู่เท่านั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ